มาสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ของเหมามาลงแล้วนะครับ ตอนนี้
บูใหม่ได้
ของเหมามาเยอะพอสมควรเมื่อวานเราไปเหมาชัยนาทมานะครับ และก็ได้ของมาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะเปิดเหมาก่อนยังไม่ได้เปิดให้รื้อนะ เปิดให้เหมายกชุดเลยแบบยกทั้งกองที่เราเหมาเมื่อวาน2คันรถนะครับ แต่จริงๆประมาณ3คันรถเมื่อวานเราอัดกันมาแบบแน่นมากนะครับ ใครสนใจนะครับ ชอบใจเดี๋ยวปัดพาไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ลูกค้าที่หนูปักหมุดอยู่นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นงานคาบูนะคะ
นี่ มา คือหลักๆนะครับร้านนี้นะครับก็จะเป็นอะไรเดิมนะครับ
เป็นงานคาบูแบบนะคะแบบ
ก็จะเป็นพวก สายพวกนี้เยอะนะครับยากุโซ่นี่เยอะมาก ประมาณ
งานจุมีแบบนะคะสำหรับงานคาบูตัวนี้นะคะลูกค้า
ถ้าผมตีนะประมาณเป็นพันเส้นนะครับยากุโซ่ แยกรุ่นเลยนี่เขาแยกรุ่นไว้หมดแล้วนะครับตะกร้าพวกนี้คือยากุโซ่หมดเลย
สามารถใส่ได้ค่ะ คู่เลยนะคะลูกค้าตัวนี้แต่ต้องแตกใส่
นะครับสายคลัตช์นี่
นะคะลูกค้าบางคันไม่ต้องแตกใส่ใส่ได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับ
โอ้โหเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ ที่เยอะนะครับก็เป็น HMA นะครับพวกไฟหน้า
เป็นงานใช้ประมาณนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานคาบูนะคะ
นี่ งานพวกไฟพวกอะไรนะครับ แกะให้ดูหน่อย
มีนมหนูน้ำมันเบอร์ 155
ผมแกะให้ดูก่อน นี่ ไฟหน้า RC 100นะครับ นี่งานใหม่ๆโหไฟท้ายเนี่ยดูดิ นี่ใหม่กิ๊กนะครับใหม่ๆเลยงานเป็นกองๆเลยนะครับตัวนี้
พี่ หนูมีตั้งแต่เบอร์ 80 ถึงเบอร์ 660เลยพี่
งานแท้ๆเบิกศูนย์นะครับ แล้วก็โอ้โหยังไงให้พาไปดูหมดไหมเนี่ย
มีตั้งแต่เบอร์ 80ถึง160 เลยจ้ะพี่จ๋า
เดี๋ยวนะผมเก็บก่อนเดี๋ยวหายนะครับ นี่
รับไหมพี่เดี๋ยวหนูปักให้เลย
มาเดี๋ยวพาไปดูเข้าไปได้ไหมเนี่ย รถจะไม่เกี่ยวนะก็คือกองนี้ทั้งหมดนะครับกองนี้นี่ตั้งแต่ชั้นนู่นนะบัวไทยให้ถึงชั้นนะชั้นมี3ตัวนะครับมี3ตัว
นี่ไงสอบถามครับสอบถามอะไรคะมีสอบถามได้เลยจ้า
แล้วก็กองนี้นะครับยกหมดเลยแล้วก็เป็นพวก โซ่สเตอร์เยอะนะครับ
ขอบคุณสำหรับการแชร์ขอบคุณค่ะ
โซ่เป็นชุดอย่างนี้ เป็นชุดอย่างนี้ ผ้าเบรกนะครับเยอะมาก
155กับ 160ตัวเท่าไหร่ครับแล้วผมต้องซื้อ
แล้วก็อย่างนี้ นี่โซ่เลสโซ่เดิม
ตัวถึงจะคุ้มครับ
โอซากิเยอะนะครับโซ่จะเยอะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่ต้องซื้อกี่ตัว
แล้วก็ อะไรตกแต่งอีกนิดเล็กน้อยนะครับ
555 555ใช่ไหมพี่จ๋า
แต่งพอสมควรนะครับพวกครอบอะไรไม่รู้มากมายนะครับ
ตัวละ 36 บาทเอง
นี่โซ่นี่เห็นที่เกิดหมดเลย
ตัวละ 36 บาทเองคุณพี่จ๋าสองตัวก็
นะครับ สาย ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของบนนี้ได้นะครับ
72 บาท สองตัวก็ 72 บาทคุณพี่
แล้วก็ ในตะกร้าเขียวอีกพวกนี้เป็นไฟเดี๋ยวให้ดู เป็นไฟไงเป็นไฟอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าสองตัวก็ 72 บาทนะคะพี่จ๋า
ในตะกร้าแดงทั้งหมดเลยนะครับเขียนรุ่นไว้แล้วนะครับ ครอบไฟเลี้ยว125ครอบไฟเลี้ยวดีมครอบไฟเลี้ยวโซนิกนะครับมีหมดนะครับใครสนใจนะครับชุดนี้เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับเปิดราคาแบบเหมาไปก่อนเลยนะครับยังไม่ได้ให้รื้อนะครับชุดนี้เปิดราคาเหมาไปเลยเอาไปทางนู้นหน่อยบัวนะเดี๋ยวพาไปดูชั้น
รับไหมคะพี่
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ นี่ก็จะมี อันนี้เป็นตะกร้าเปล่าของเรานะ ก็จะมีชั้นตัวนี้ให้นะครับแล้วก็ชั้นตัวนี้มีกระดานนะ
รวมแล้วค่ะพรุ่งนี้ไม่ต้องสั่งโอเคได้ค่ะ
กระดานอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีชั้นตัวนี้ให้ทั้งหมดนี้นะครับ
ฟีโน่จะขึ้นขอ
กองนี้ที่เหมามาเมื่อวานนะใครสนใจรับเอาไป 60,000 บาทนะครับใครสนใจนะครับปิดเหมาหมดเลย60,000นะครับใครสนใจทักมาหาแอดมินได้ทักเพจทักไหนทักมาได้เลยให้ติดต่อได้นะครับหรือว่าใครที่มีอะไรเหมานะครับอยากจะให้ผมไปเหมาก็สามารถติดต่อมาได้นะครับชุดนี้ใครสนใจจะปิด
ลวดเบอร์อะไรคะฟีโน่หรอ ที่ลวด
ไปตั้งเฮ้ยนี่ให้ดูนี่อันนึง นี่ยากุโซ่ที่ลวดเนี่ยใหม่ๆยังเป็นลังมีประมาณ2หรือ3ลังนะครับตรงนี้ ยังไม่ได้แกะนะครับใครสนใจ60,000ทักมาได้เลยไป